สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์วันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ที่หน่วยที่สองนะคะ เรื่องของยุคสมัยและหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนาะ ในส่วนของยุคสมัยนะคะ เราก็เรียนไปเมื่อวานแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาต่อในเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนในเรื่องของยุคสมัยก่อนนะคะ นักเรียนยังจำแผนผังนี้ได้ไหมคะ เป็นเรื่องของยุคสมัยซึ่งแบ่งออกเป็นสองฝั่งใช่ไหมคะ ฝั่งแรกคือสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ สมัยที่สองก็คือสมัยประวัติศาสตร์ ซึ่งเราใช้เกณฑ์ในการแบ่งก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยเป็น ยุคที่ แบ่งโดยการใช้เทคโนโลยีนะคะ วิวัฒนาการ จะเรียกว่าเทคโนโลยีในสมัยก่อนก็ได้เนาะ โดยการใช้ หินนะคะ หรือโลหะนะคะ ในเป็น อุปกรณ์ในการประกอบอาหาร อาวุธ หรือเครื่องประดับนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นก็จะแบ่ง เป็นสมัยประวัติศาสตร์ ซึ่ง สมัยประวัติศาสตร์ก็คือยุคที่มีการปกครองนะคะ โดยบุคคลเนาะ แบ่งเป็นห้ายุคนะคะ ก็คือสมัยก่อนสุโขทัย สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยธนบุรี และสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ
ที่ฟังโทรศัพท์อยู่
ในส่วนของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ นักเรียนขึ้นหัวเขียนหัวข้อว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ทำไมเราต้องมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ก็เพราะว่าเราเนี่ยจะใช้หลักฐานพวกนี้นะคะ ศึกษาอดีตลูก หรือเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ เพื่อให้เข้าใจในเรื่องราวว่าก่อนจะถึงปัจจุบันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูความว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ในเรื่องของความหมายและความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนาะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็คือร่องรอยที่เกิดขึ้นในอดีตค่ะ ซึ่งเราจะใช้เป็นข้อมูลในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต เนาะ ซึ่งมีทั้ง เป็นแบบลายลักษณ์อักษรและที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ หยุดคลิปแล้วก็จดหน้านี้ลงไปนะคะ นักเรียนอยู่ป สี่ แล้วลูกนักเรียนไม่ต้องเว้นบรรทัดก็ได้นะคะ เขียนตัวหนังสือครึ่งบรรทัด เนาะ ไม่ต้องเว้นบรรทัดแล้วนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างค่ะ นักเรียนเขียน ตัวอย่างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ในภาพนี้นะคะ คือกฎหมายตราสามดวงนะคะ นักเรียนเขียนข้อที่หนึ่ง นะ กฎหมายตราสามดวง เขียนแค่หัวข้อมันก็พอเนาะ ตัวอย่างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ หนึ่ง กฎหมายตราสามดวงนะคะ ซึ่งเป็นกฎหมายที่ใช้ในยุคสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะคะ ก็คือยุค ยุครัตนโกสินทร์นั่นเองนะคะ ยุคปัจจุบันเนาะ แต่ว่าใช้ในช่วงของรัชกาลที่หนึ่ง นะคะ ก็พอ ต่อไป ตัวอย่างที่สอง พงศาวดาร ประชุมพงศาวดารนะคะ เล่มสีแดงๆนี้นะคะ คือ เอาไว้บันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะคะ ตั้งแต่สมัยต่อสู้กันแย่งชิงบ้านเมืองกันมาได้ พื้นที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะคะ ก็บันทึกไว้ในเล่มประชุมพงศาวดารนี้นะคะ อ่าต่อไปเป็นตัวอักษรบ้าง เนาะเมื่อกี้ที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือจดเป็นตัวหนังสือเอาไว้ให้คนรุ่นหลังๆได้อ่านได้ศึกษาใช่ไหมคะ แต่พอมาเป็นตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรอ่ะขึ้นบรรทัดใหม่เลยนะคะ หนึ่ง เบ้าหลอมโลหะ เบ้าหลอมโลหะก็คือในภาพนี้นะคะ ก็คือเป็นหลักฐานที่ไม่ได้เขียนไว้แต่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าเบ้าหลอมโลหะ อันนี้เขาก็ได้ค้นพบที่บ้านเชียงนะคะ จังหวัดอุดรธานีทางภาคอีสานของบ้านเราเนาะ ก็แสดงถึงหลักฐาน ที่แสดงถึงเครื่องมือเครื่องใช้เนาะของคนสมัยก่อนเนาะ ว่าเอาใช้อาจจะเอาใช้ประกอบอาหารหรือเปล่านะคะ น่าจะใช้ประกอบอาหารเนาะ อ่าต่อไป ก็เป็นคำบอกของ ข้อที่สองของหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็คือคำบอกเล่าของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ก็คืออ่าในภาพนี้อ่าท่าน อ่าคุณป้าคนนี้เนาะ อาจจะอยู่ในเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองแบบเนี้ยนะคะ ก็มาเล่าให้รุ่นลูกรุ่นหลานฟังนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เหมือนกันแต่เป็นหลักฐานแบบไม่พูดคำเล่านะคะ สาม โบราณสถานต่างๆนะคะ โบราณสถานต่างๆก็แสดงถึงความรุ่งเรืองเนาะ ความเจริญรุ่งเรืองของชุมชนในอดีตนะคะ ว่า ในยุคนี้นะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองถึงขนาดไหนที่สามารถสร้างโบราณสถานหรือตรงนี้อาจจะเป็นวัดเนาะ มีพระด้วยเห็นไหม สร้างได้ขนาดนี้แสดงว่าก็ถือว่าเจริญรุ่งเรือง ต่อไปหลักฐานทางประวัติศาสตร์เราจะแบ่งหลักนะคะนักเรียนเขียนหัวข้อในบรรทัดใหม่นะคะ ประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เนาะเราเนี่ยจะแบ่งเป็นสองแบบนะคะ แบ่งเป็นชั้นต้นกับชั้นรองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหลัก หนึ่งนักเรียนไม่ต้องเขียน สองจุดสอง อะไรพวกนี้ไม่ต้องเขียน หนึ่ง หลักฐานชั้นต้นนะคะ หลักฐานชั้นต้นก็คือ หลักฐานที่ได้รับการบันทึกหรือได้รับ ฟังจากคำบอกเล่าของผู้ที่มีเหตุมีส่วนร่วมในเหตุการณ์ตรงนั้น เนาะมีแบบทั้งเป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ หมายถึง หลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วง นั้น หรือ ได้จากการบันทึก จากคำบอกเล่าของผู้มีส่วนร่วม ในเหตุการณ์นะคะ มีทั้งที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เขียนตามที่คุณครูขีดเส้นใต้ให้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เช่น ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ภาพจิตรกรรมฝาผนัง แล้วก็เว้นวรรค กลองมโหระทึก นี่คือหลักฐานชั้นต้นเนาะ วรรคแล้วก็เขียนต่อกันไปเลย เครื่องประดับโบราณ ศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง นะคะพระราชพงศาวดาร เว้นวรรคแล้วก็เขียนต่อกันไปในบรรทัดเดียวหรือเลยนะคะ ถ้ามันสุดหน้ากระดาษแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ วัดหรือวัดวัดอื่นๆด้วยนะคะ แต่ว่าตรงนี้เขายกตัวอย่างวัด ต่อไปในส่วนของข้อที่สอง เริ่มที่ข้อที่สอง หลักฐานชั้นรองนะคะ หลักฐานชั้นรองก็หมายถึงหลักฐานที่สร้างขึ้นโดยที่ผู้ที่ไม่ได้พบเห็นเหตุการณ์นั้นโดยตรง ก็คืออาจจะฟังคนอื่นเล่ามาอีกทีหนึ่งประมาณนั้นนะคะ หมายถึงหลักฐานที่สร้างขึ้นโดยผู้ที่ไม่ได้พบเห็นเหตุการณ์นั้นโดยตรง เช่น บทความทางวิชาการ ตำนาน ภาพยนตร์ สิ่งก่อสร้าง หนังสือต่างๆนะคะ ดังนั้นเราก็จะสามารถจำแนกหลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นสองแบบเนาะ ชั้นต้นก็คือ มาจากต้นกำเนิดจริงๆเลย อาจจะเป็นหลักฐานต่างๆ อย่างเช่นเครื่องใช้สถานที่โบราณสถาน รวมไปถึงหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็คือ จากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บันทึกนะคะ บันทึกไว้ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบหนังสือหรือบันทึกเล็กๆน้อยๆก็ใช่หมดเลย แต่หลักฐานชั้นรองจะเป็นการฟังต่อมาอีกทีนึง แล้วเอามาดัดแปลงก็ได้นะคะ หรือผสมผสานกับยุคสมัยต่างๆ ก็ออกมาเป็นบทความทางวิชาการ ตำนาน ภาพยนตร์ สิ่งก่อสร้างนะคะ อาจจะไม่สามารถ อา อาจจะไม่สามารถ ตรวจสอบได้เนาะว่ามันจริงหรือไม่จริงนะคะ ตรงนี้ ต่อไปนะคะ ในส่วนของเกณฑ์การจำแนกหลักฐานที่พบในท้องถิ่น เนาะ ท้องถิ่นนี่ก็หมายถึงชุมชนต่างๆนะคะ ที่มีขนาดเล็ก อย่างเราที่อยู่ในชุมชนของบ้านจ้องนะคะ ก็คือชุมชนหนึ่งนะคะ ดังนั้นมีเยอะมากๆเลยในประเทศไทยเรา นะคะ เราก็ควรจะมีการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนาะว่าเหตุการณ์ในอดีตเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ อ่าเขาก็เริ่มจากการศึกษาหลักฐานชั้นต้นก่อนนะคะ โดยศึกษาบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น ตำราต่างๆเนาะ คัมภีร์นะคะ กฎหมายหรือเอกสารพื้นบ้านที่คนสมัยก่อนเขาบันทึกเอาไว้นะคะ ต่อไป ส่วนหลักฐานชั้นต้นที่ไม่ได้บันทึกไว้ก็อาจจะเป็นภาพ รูปภาพใช่ไหม หรือภาษาท้องถิ่นที่พูดพูดสืบๆกันมา หรือเพลงในท้องถิ่น หรือรวมไปถึงโบราณสถานโบราณวัตถุในท้องถิ่นนะคะ อย่างของเราก็อาจจะเป็นขุนน้ำนางนอนถ้ำหลวงใช่ไหมคะ ก็เกิดตั้งแต่ปีพศอะไรแล้วก็ไม่รู้นานแสนนานเป็นร้อยๆปีแล้วก็ได้นะคะ อาจจะมี จิตรกรรมฝาผนังในถ้ำก็ได้ที่คนสมัยก่อนอาจจะเข้าไปพบแล้วก็เขียนไว้นะคะ ต่อไปนะคะในส่วนของการศึกษาหลักฐานชั้นรองในท้องถิ่นนะคะ เราก็อาจจะเลือกศึกษาโดยการ หาหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่ คนในท้องถิ่นเขียนเอาไว้ หรือว่าเรื่องเล่าเรื่องเล่าตำนานดอยนางนอนอย่างนี้นะคะ เป็นต้นเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ชุมชนบางลำพูในอดีตเขาก็จะมีรูปภาพเนาะ ซึ่งรูปภาพนี่ก็อาจจะถือว่าเป็นหลักฐานชั้นรอง นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบฝึกทักษะเนาะก็คือแบบทดสอบนั่นเองนะคะ มีจำนวน สิบ ข้อนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบทดสอบให้ได้คะแนนเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ